แพนะครับเป็นแพแล้วก็ท่อ ส่งน้ำขึ้นมา มีแอร์แวร์ มีตัวทดสอบน้ำ มีตัวทดสอบน้ำ ปั๊ม 1,100 วัตต์นะครับแต่ว่า ใช้ สตริงเดียวเป็นปั๊ม DC อันนี้เช็ควาล์วกันกลับ น้ำวิ่งขึ้นไปโน่น แล้วก็ลงมา แล้วก็ออกไปใช้ ในสวน ฝังมาตามนี้ นี่ ฝังมา ไปในสวนนู่นนั่น แผงโซลาร์เซลล์ก็ใช้ขนาด330 วัตต์ จำนวน4แผงอนุกรม ถ้าใช้8แผงดีมากเลยครับ อันนี้ก็นี่ได้แอมแค่ 2.3 แอมป์ วัตต์ก็ได้200ไม่ถึง300วัตต์ครับ โวลต์ก็126โวลต์ รอบก็ 1,900 ฝารอบ จริงๆมันแรงกว่านี้นะครับตู้เราเจาะแล้วเราล็อกไว้ได้แล้วก็ปิด เจาะรูระบาย แล้วก็ ล็อกไว้ได้อะไรไว้ได้นี่ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ